อิงฟ้า มหาชน รู้ไหมว่าคนรักเธอมากมาย ไม่ว่าจะเกิด เรื่องอะไรจะกอดเธอไว้และจับมือเธอไปแบบนี้อิงฟ้า นานานา นา อยากขอบคุณ ฟ้า ที่ทำให้ฉันได้พบเธออิงฟ้า นานานา นา อยากขอบคุณ ฟ้า ที่ทำให้ฉันรักเธอ ในวันนี้
อันดับ 3 ครับ Hello Inglot X Wing White นี่แน่พี่ฟ้ากับน้องชาลอตมาเจอกันนะครับบอกเลยงานนี้เนี่ยมีแต่ความฟินเมื่อน้องชาลอตไปเป็นแขกรับเชิญของรายการอิงฟ้ามาหานะเธอ
อ่า อืม
EP 5 คลิปนี้แฟนๆฟินกันสุดๆเลยนะครับก็ออกมาติดแฮชแท็กกันเต็มทวิตเลยแม่
นะฮะก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่น่ารักกันนะคะสำหรับอิงลอดในเช้านี้อ่ะ
เพราะเธอ นั้นทำให้ฉันได้เจอคำตอบ อยากขอบคุณจากหัวใจ เพราะเธอได้เติมเรื่องราวมากมายให้ชีวิต เธอคือคนที่ฟ้าส่งมา โชคชะตาให้เราพบกัน เพราะรอยยิ้มและความสวยงาม เธอเปลี่ยนโลกให้มีความหมาย อิงฟ้า มหาชน รู้ไหมว่าคนรักเธอมากมาย ไม่ว่าจะเกิด เรื่องอะไรจะกอดเธอไว้และจับมือเธอไปแบบนี้ ยิ่งรู้จักเธอมากเท่าไรทำให้ฉันยิ่งรักเธอ ความจริงใจแสนดีของเธอ มันทำให้ฉันยิ้มได้ โชคชะตาหรือฟ้าลิขิตให้เราได้มาชิดใกล้ อยากจะอยู่ข้างเธอเรื่อยไป อิงฟ้าอยู่เคียงข้างดาว ให้เพลง นี้แทนถ้อยคำที่ฉันจะบอก มันออกมาจากหัวใจ ขอบคุณที่เติมเรื่องราวมากมายให้ชีวิต เธอคือคนที่ฟ้าส่งมา โชคชะ ตาให้เราพบกัน เพราะรอยยิ้มและความสวยงาม เธอเปลี่ยนโลกให้มีความหมาย อิงฟ้า มหาชน รู้ไหมว่าคนรักเธอมากมาย ไม่ว่าจะเกิด เรื่องอะไรจะกอดเธอไว้และจับมือเธอไปแบบนี้ ฟ้า นานานา นา อยากขอบคุณ ฟ้า ที่ทำให้ฉันได้พบเธออิงฟ้า
ติดตามรายการ แม่จ้าป้าตลอดค่ะ ตามได้ที่ไหนคะ
ช่อง
อมรินทีวี
อมรินทร์
HD
ทีวี HD ช่อง 34 ครับ
ฝากไว้ด้วยนะคะ สนุกมาก
ทำไม ความสามารถเขาอะ โอ้โหเยอะจริง เรารู้จักอิงฟ้าตั้งแต่เป็นหมอทำขวัญนาคเนาะแต่ที่ไม่รู้คือเป็นแม่ค้าเป็นแคดดี้เป็นพนักงานออฟฟิศ
108,900ค่ะก็จะโตมาถึงทุกวันนี้
เออ
ก็
เฮ้ย
สวยแล้วขนาดปิดไฟยังสวยเลยอ่ะ
แล้วถ้า งานศิลปะ
มา เริ่มทั้งสองเลย ทั้งสองเลย
คนมีอะไรจะอวดพี่ฟ้าซื้อถุงเท้ามาไปตลาด ถุงเท้า ฉลามมันชอบงับคุณ แต่ว่านี่คือจระเข้ นี่คืออะโวคาโด นี่คือมะละกอ อันนี้คือเบคอนกับไข่ดาว มันเยอะมากเลยอะ ตอนหยิบก็คือไม่ได้คิดอะไรเลย ไม่ได้ถามราคาด้วย เขาไม่ลดให้พี่ฟ้าด้วย บาทเดียวก็ไม่ลด แต่ว่าพี่ฟ้าก็ไม่ได้ต่อเขานะ ทูน่า ปลาทู อวดอีกอันนึงพอแหละเลมอน